ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ที่ตั้ง หนึ่งเก้าเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ จัดตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองใหญ่เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสาม คน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ปัจจุบันคือ นายอรรถพลสละสงคราม และรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คือ นายกรวิทย์ คลังแสง โรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีวิสัยทัศน์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ และมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ครูเป็นครูมืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการศึกษาและอนุรักษ์วัฒนธรรมในท้องถิ่น โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านหนองใหญ่คือ ไหว้สวย เอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ได้พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อรองรับการประกันคุณภาพการศึกษา ซึ่งเป็นผลการดำเนินการของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ โดยโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ได้กำหนดแนวทางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยการคัดกรองและวัดอุณหภูมิของนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนสม่ำเสมอ ทุกคนจะต้องสวมแมสให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีจุดล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ ตามสถานที่ในโรงเรียน อีกทั้งโรงเรียนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ยังมีส่วนร่วมในการดำเนินการป้องกันโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำในครั้งนี้อีกด้วย โรงเรียนมีระบบป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม โดยมีกล้องวงจรปิดประจำจุดที่ลับสายตาเพื่อป้องกันภัยต่างๆ มีระบบจราจรที่ปลอดภัย มีเรือนพยาบาลที่สะอาด มีเวรรักษาการในโรงเรียน เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของทุกคนทางด้านร่างกายและจิตใจอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีกิจกรรมเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด รวมไปถึงการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ว่ามีปัจจัยเสี่ยงมากหรือน้อยเพียงใด เพื่อร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน ในการดูแลลูกศิษย์ของพวกเราไปพร้อมๆกัน ด้านที่สอง ด้านโอกาส โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน โดยร่วมมือจากการปกครองส่วนท้องถิ่นในการสำรวจจำนวนเด็กปฐมวัยที่ถึงเกณฑ์การเข้าเรียน และการแนะแนวเพื่อทราบจำนวนเด็กนักเรียนปฐมวัยที่ถึงเกณฑ์เข้าเรียน ได้มาศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ จัดการเรียนการสอนและประสบการณ์เรียนรู้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยโรงเรียนบ้านหนองใหญ่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เพื่อให้การศึกษาเดินหน้าต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบรูปแบบ On-site On Hand และออนไลน์ ตามความเหมาะสมต่อวัยของผู้เรียน โดยมีตัวอย่างกิจกรรมการเรียนการสอนของครูปฐมวัย ดังต่อไปนี้
คุณครูมีกิจกรรมจะพาเด็กๆร้องเพลงประกอบท่าทางนะคะอ่ะ สวัสดี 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 แสนยินดีได้มาพบกัน วันนี้เธอและฉันมาพบกัน สวัสดี สวัสดี
ผู้เรียนมีพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา และระเบียบวินัยที่ดีสมกับวัย มีความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท้องถิ่นในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ผ่านสื่อการจัดการเรียนการสอนด้วยคลิปวิดีโอ เพื่อความเหมาะสมตามสถานการณ์ปัจจุบัน มีการสำรวจข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงผ่านระบบ Care Student บี อาร์ โฟร์ และจัดทำโครงการพัฒนาร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา และมีระเบียบวินัย เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และความรู้ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่มีคุณภาพ โดยรูปแบบการเรียนรู้แบบ on hand และการเรียนรู้แบบออนไลน์ ในช่วงมีวิกฤตเชื้อไวรัสโคโรนาและมีการประเมินด้านการอ่าน การเขียน การคิด วิเคราะห์ตามมาตรฐานการศึกษา และตามหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองใหญ่กำหนด เพื่อพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สนับสนุนและส่งเสริมการจัดการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำ จัดทำโครงการรั้วคาวบอย โครงการน้ำดื่มโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ การฝึกอาชีพด้านบัญชีธนาคาร และมีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน มีการเกษตร ปลูกผักสวนครัว และการเลี้ยงปลาอีกด้วย เรียนวิเคราะห์ตนเอง เพื่อการศึกษาต่อตรงตามศักยภาพ และความถนัดของตนเอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เอาความสามารถที่นักเรียนถนัด ได้มีโอกาสแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการสู่ความเป็นเลิศ
Invite the owners to watch the V T R on activities and administration of Ban Nong Yai School. Thank you for your attention.
รางวัลล่าสุดของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คือ เด็กชายอาคมมากมูล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดบทกลในโครงการประกวดเรียงความ บทกล เรื่องสั้น ภาพถ่ายเทิดพระคุณของแม่ ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มีโอกาสได้รับทุนการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้มีกำลังใจต่อการเรียนรู้อย่างเท่าเทียมกับเพื่อนๆอีกด้วย โดยครูประจำชั้นจัดทำการคัดกรองนักเรียนยากจน ผ่านระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และรายงานการมอบทุนสม่ำเสมอ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ส่งเสริมให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาส ให้ได้โอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ คุณครูได้จัดทำแผนพัฒนานักเรียนรายบุคคล หรือ ไอ อี พี เพื่อวิเคราะห์ความถนัดของนักเรียน และจัดกระบวนการเรียนการสอนนักเรียนกลุ่มพิเศษ ได้อย่างเหมาะสมกับความถนัดของเด็กๆ ดังนั้น ด้านโอกาสจึงสอดคล้องกับนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่ ในหัวข้อก้าวไปด้วยกัน เพราะทุกคนมีโอกาสและเท่าเทียมกัน ด้านที่สาม ด้านคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่สามารถอ่าน เขียน สื่อสาร และคิดคำนวณ Analysis and Critical Thinking สร้างนวัตกรรม Innovation and Technology ที่สอดคล้องต่อการเรียนรู้และทักษะจำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเขียนภาษาไทย พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการคิดและทักษะคณิตศาสตร์ ส่งเสริมให้ความรู้แก่ครู เพื่อให้ครูนำความรู้ไปถ่ายทอดกับผู้เรียน มีกิจกรรม ค่ายคณิตศาสตร์ที่สนุกสนาน จัดทำสื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการคิดและนวัตกรรม ให้ผู้เรียนได้ทำหนังสือเล่มเล็ก ในโครงการหนังสือเล่มเล็กสร้างเด็กอ่านเขียน พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี นักเรียนได้เรียนรู้การทดลองทางวิทยาศาสตร์ การเรียน coding การเรียน ซี โฟร์ ที หรือวิทยาการคำนวณ พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะภาษาอังกฤษ นักเรียนสามารถมีทักษะฟัง พูด อ่านเขียนได้ดี มีกิจกรรมที่หลากหลายในการเรียน เช่น ค่ายวิชาการ ภาษาอังกฤษสะกิดใจ English Camp ทั้งนี้โรงเรียนบ้านหนองใหญ่จึงพัฒนาหลักสูตรและการวัดและประเมินผลของผู้เรียนให้สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ได้ดำเนินการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพสม่ำเสมอ ซึ่งได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของโรงเรียนในอำเภอสตึก โดยมีห้องเรียนคุณภาพดังนี้ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ห้องเรียนดนตรีไทยและสากล ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องภาษาอังกฤษ ห้องสมุด ห้องศิลปะ ห้องวิทยาศาสตร์ และห้องคุณภาพประจำชั้นเรียน ท้ายสุดนี้ ด้านคุณภาพคือการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูมีการอบรมพัฒนาตนเองสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมเชิงวิชาการ อบรมวิทยาการคำนวณ การอบรมตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดให้อบรม การอบรมผ่านระบบซูม และทุกๆ ครั้งที่คุณครูอบรม คุณครูจะมานำขยายผลให้กับเพื่อนครูด้วยกัน เพื่อให้องค์กรของเราเดินหน้าไปพร้อมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่สี่ ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ได้พัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีนวัตกรรมเป็นกลไกหลัก ในการขับเคลื่อนบนฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อาทิเช่น การเก็บข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา การเช็คชื่อนักเรียน การบันทึกโภชนาการ การบันทึกรับประทานอาหารกลางวัน หรือเอกสารธุรการในชั้นเรียน ผ่านระบบ Care Student บุรีรัมย์สี่ นอกจากนี้ยังมี บี โอ บี คือระบบจัดเก็บข้อมูลสิ่งก่อสร้าง ดี เอ็ม ซี ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล อี เอ็ม ไอ เอส ระบบสารสนเทศเพื่อบริหารการศึกษา e-Budget รายงานผลการบริหารงบประมาณ SchoolMIS ระบบบริหารจัดการผลการเรียน ซี ซี ที ระบบปัจจัยนักเรียนยากจน e-Office ระบบรับส่งหนังสือราชการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ อีกทั้งมีการพัฒนานวัตกรรมการศึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน มีการผลิตและพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาร่วมกัน ครูและบุคลากรนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในสถานศึกษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน และมีประสิทธิภาพการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาภายในโรงเรียน Best Practice โรงเรียนธนาคารบ้านหนองใหญ่ สู่โรงเรียนสุจริต โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ได้ตระหนักถึงการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกเรื่องการประหยัดอดออม จึงน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางแก้ปัญหาด้วยการบูรณาการเข้ากับหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และจัดให้มีโครงการโรงเรียนธนาคารในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางโรงเรียนได้สมัครเข้าร่วมโครงการโรงเรียนธนาคาร กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นับตั้งแต่นั้นมาโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ จึงดำเนินการปลูกฝังวินัยในการออมเงินให้กับเด็กนักเรียน และคณะคุณครูโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ผลการดำเนินงานตลอด สาม ปีย้อนหลัง พบว่าจำนวนสมาชิกภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ จำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และรายการเงินฝากตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ พบว่าจำนวนเงินฝากเพิ่มขึ้นทุกๆปี จึงทำให้โรงเรียนธนาคารบ้านหนองใหญ่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโรงเรียนธนาคารดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลำดับต่อมาได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การจัดนิทรรศการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สาม เอส หนึ่ง เอช บุรีรัมย์เมืองสันติสุข รอบรู้คู่เหตุผล สร้างคนสร้างปัญญา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดการแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ Best Practice ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และทั้งหมดนี้ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ และคณะครู มีความคาดหวังว่า อยากให้ผู้เรียนมีความสามารถในการเรียนรู้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ก็พร้อมที่จะสนับสนุน และส่งเสริมผู้เรียนให้ได้รับความรู้เต็มศักยภาพตลอดไป ขอบพระคุณครับ